สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD ซีไลออน 6 ลีก 1 ฤดูกาล 2025 ถึง 26 นะครับ วันนี้เป็นเกมคู่ระหว่าง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเล่นกับลำพูนวอริเออร์นะครับ เกมเริ่มครับเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ จะบุกจากขวาไปซ้ายมือนะผู้ชมนะครับ อยู่ในเสื้อ น้ำเงินขาวนะครับวาริศ ขยับเข้าช่องนี้มากาคุโตะโนสุดะ ไก่ๆ แล้วลองซัดซ้ายดูโอ้โหทักตั้งแต่1 นาทีเศษๆเลยนะครับ แต่มุมของบีจีครับ เหลือบอลสั้น เจริญศักดิ์ เล่นกับชนาทิพย์ บอลไกลตรงนี้นะครับกากุโตะโนสุดะ บอลหยอดมาแล้วเซดินโอ้โหได้โมงเช็ดบางๆครับ นัดที มองลวินจับลั่นมาถึงเอกนิตบอลสวนเร็วครับ โดอิมีพื้นที่ขวามีเจริญศักดิ์ไหลลูกนี้เข้าขวาของเจริญศักดิ์ แต่งหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้เป็นเซฟนนท์ม่วงงามนะครับ เก็บได้เลยครับอนันต์ยอดสังวาน ดวลกับเจริญศักดิ์เหลือกเปลี่ยนสปีดบอลแล้วซัดขวาลูกนี้ไปตรงตัวสลานนท์อนุอินครับปัดออกไปได้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของเขานะครับตัดเข้าในแล้วได้โอกาสปั่นครับ บอลดูเหมือนไม่แรงนะครับแต่ว่าสลานนท์นี่ รับไม่ติดมือ
มาครับปั่นถึงด้วยครับมองละวินมีพื้นที่แล้วครับมองละวินจี้เข้ามาขวาแล้วล็อกซัดไม่ตรงตัวสรานนท์ เอาครับเกมสวนของลำพูนวอริเออร์ออกมาด้านขวาโมต้าไหลต่อให้กับมองละวินมีพื้นที่เลยแหละครับ มองละวินดวลกับชานนท์ มองละวินสุดเส้นแล้วได้ตัดไปแถว2โอ้โหแต่ไม่มีใครครับยังเก็บได้ต่อ อนันต์ขยับเข้าหาเล่นใกล้ๆแล้วปลายของออสมาน 1-0 เลยครับนำลาครับลำพูนวอริเออร์
โอ้โห นี่แหละครับทำกันไม่กี่จังหวะครับแล้วสุดท้ายเป็นโมเมดออสบาร์นะครับแปลูกนี้เข้าไปเดี๋ยวดูอีกครั้งครับบองลวินสุดเส้นหลังครับหักกลับมานี่จังหวะเหมือนจะเสียไปแล้วนะครับแต่มีอนันต์ยอดสังวานเติมมาแล้วตั้งท่าเหมือนจะยิงครับสุดท้ายใจกว้างครับให้โมเมดออสมานที่ไม่มีตัวประกบเลยนะครับในกรอบเขตโทษแล้วแปลูกนี้เข้าไป โอ้ลูกแปต้องบอกว่า สุดยอดเลยนะครับโมเมดออสมานคือตรงนั้นน่ะผู้เล่น BG ยืนอยู่เต็มไปหมดนะครับ บิดนิดเดียวครับแล้วก็เช็ดเสาเข้าไปครับ ลำพูนวอริเออร์บุกมานำครับ1-0
เอกนิต ขึ้นมาที่เซดินเอ็นดีเยเปิดช่องไหลสวยครับมาถึงชนาทิพย์สงกสินจี้เข้าหาแล้วครับชนาทิพย์มาฉีกออกมาซ้ายกับคุโตะโนสุดะ โยกเข้าขวาขวาลองปั่นดูก็ติดชาลีครับอีกแล้วครับ โอ้โหทิ้งตัวมงเลยครับชาลีครับแล้วก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดตามหลังลำพูนวอริเออร์อยู่0-1นะครับ ชนาทิพย์ มาถึงวาริชชูทอง เจริญศักดิ์ ชนาทิพย์เปลี่ยนทิศทางการเล่นซ้ายซ้ายหาเหลี่ยมแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปลูกจบของชนาทิพย์สงกสินครับ โอเซ โนซิดา เปิดแล้วครับมาวัดเอาในกรอบแล้วลูกนี้ยังติดอยู่ เดี๋ยวดูชาลีครับเอาฟอร์นาซาลี่โว้แล้วเข้าไปเลยครับ1-1ตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับบีจีจากฟอร์นาซาลี่
ประตูแรกของเขาในสีเสื้อ BG นะครับ ลูกเปิดของกากุโตะนอสุดะครับ ชาลีคราฟระมงได้ก่อนครับ แล้วไปเข้าทางฟอร์นาซารีนี่ครับหมดนนม่วงงาม ถึงบอลแล้วนะครับแต่ว่าปัดแล้วบอลมันไม่หลุด กรอบออกไปครับ เนี่ยครับด้วยความที่บอลตกพื้นด้วยครับอาจจะทำให้จังหวะเซฟของนนท์ม่วงงามนะมันผิดจังหวะไป
โอ้ยพลาดเองด้วยครับนนท์ม่วงงาน
คือครึ่งหลังเนี่ยลำพูนวอริเออร์ไป ซื้อเกมรับเต็มตัวนะครับไม่มีจังหวะสวนมาแล้วโดนกดดันเข้าใส่ต่อเนื่องแล้วเสียประตูไปแล้ว
มาแล้วครับเปิดพื้นที่ให้กับชนาทิพย์ได้เล่นชนาทิพย์โยกแล้วชนาทิพย์ เลือกขึ้นใกล้ๆกับโจเอลโลเปสปิซาโนซ้ายซ้ายลองปั่นดูเป็นตรงตัวนนท์ม่วงงามเลยครับ ต้องเน้นแล้วครับเข้าพื้นที่สุดท้ายแบบไหนโอเซเปิดเลียดมาเก็บบอลของเอมานูเอลได้ซัดตรงนี้ติดสามมา 2-1 ครับโอ้โหฟอร์นาซาลี่โอ้โหตรงไหนไม่รู้ครับแต่ว่าตรงนี้ประตูครับ
ทีเด็ดจริงๆครับสำรองครับมาทิอุสฟอร์ดาซารีโอ้โหแล้วนาทีเนี่ย นาทีที่87แล้วนะครับ
โอ้โหนี่เกมที่แล้วยังโดนใบแดงอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ
เกมนี้กลายว่าเป็นผู้พลิกชะตา BG ครับ
โอ้โหเนี่ยครับคือนนท์ม่วงงามปัดมาแล้วฟอร์ดาซารียืนอยู่ตรงนั้นพอดีบอลแฉลบนะครับทำให้นนท์เนี่ยปัดมาแล้ว ตรงนั้น <laughs> ต้องชมการยืนตำแหน่งด้วยนะครับ ถ้าไม่ปัดเนี่ยทิศทางเนี่ยหลุดกรอบนะครับแต่ว่านนท์ม่วงงามนะต้องเล่น วิทยาบุญวงศ์จะบอมเข้าไป
ซ้ายของวิทยามูลวงครับหยอดเข้าไปในกรอบ สลานนท์เอ้ารับแล้วหลุดตรงนี้โอ้โหบอลชนเสาแล้วออกหลังไป แต่ก็เป่าไปแล้วครับ
เกือบมีดราม่าซ้อนดราม่าครับ ถ้าไม่ฟาวนะครับ อุ้ยเนี่ยจริงเหมือนรับหลุดเองด้วยนะครับแต่ว่าเพเดลลาป้าเนี่ย ยิงโดนไม่ดีครับ
แล้วผู้ตัดสินศิวกรภูดมเป่าจบเกมเลยครับบีจีปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป2-1นะครับเอาละครับช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดฟุตบอล BYD ซีไลออน ซิกลีก 1 หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณอนักรุ่งวาวและผมมนชัยสุขโขต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ